ว้าว เป็นว่ามีเบิดเลย มีเลี้ยงอยู่คนเดียว
แม่ว่าหยานะเบิดบ่น้อยในนาก็เบิดแล้วเป็นสิบเป็นชาวโตผันงัวกล้วยมาใช่มากินงัวเฮาเหรอ
มีรีดนมงัวกิน
ไม่
ใช่ไหม แม่นบ่
ไม่ฉันไม่อยู่นะ
<laughs> มีเลี้ยงเบิดผู้เดียวทุกคน คนอื่นเขาเกี่ยวข้าว มีเลี้ยงงัว อ้ายมีรีดนมงัวกิน <laughs>
สามเต้า
มันใกล้จะออกลูกแล้วนี่ มันท้องอยู่
สามเต้าค่ะมันมีสีเต่ากับเออ
นมมีสามเต้า
เขาครับบุรีครับ พวกเขาบุรีมาเหรอ มัน ส่วนตอนมันที่มันหมุนลวดได้แล้วมันกินเขาดุเกินตอนนั้นก็ฉีดยาดุเกิน เลยป่วย
เน่นมเลยขาดเลยเหลืออยู่สามเต้า บ่
งัวน้องวิ
อันนี้ของน้องวิ แต่ว่ามีผู้เลี้ยงคนเดียว เทิงงัวเทิงควายพุ่น เอาไปยังล่ะนั่น
แค่จะ
ไปดึงออกให้มันลอย
แม่ป้อง กอดได้
จะไปขี่มันมันแทงกระท้องอยู่ลูก
กอดมัน
มันจะบอกว่าฉันหนักนะหมี
ให้กอดปัดสุโต
เดี๋ยวขี้ฉันแตกนะ
ขอกอดให้กอด อ้าวอะไรมัน
มันเป็นงัวของเธอ เธอก็กอดมันได้ เอา <laughs> เดี๋ยวออกให้มันไปลูก
นี่เซียจะไปทำให้ดู
เดี๋ยวเซียนจะไปทำให้ดูคุณว่า <laughs> ไปแล้วไปแล้ว ไล่ต้อนขึ้นไปทางเหนืออีกเนี่ยเด้อหมี เดี๋ยวทางนางเขาเข้าเจ้าบ่ทันได้แล้ว มัน <laughs> มันแหลนหนีเซียน <laughs> มันแหลนหนีเซียนแล้วพุ่น โอ้ my god <laughs> เดี๋ยวมันเผลอค่อยดึงออกให้มันลูก
มันมันฆ่าเขียวมัน
เออ ข้าเขียวมันเพิ่นว่า
ใช่
พูดมันไปทางพูดเลยจังหน่อยกระลาดบ่แพ้ได้นะ ไล่ขึ้นมาทางเทิงพี่เด้อ เดี๋ยวค่อยสิไปซ่อนกันเด้อบัดนี้ ค่อยจะไปถือกระคุ <laughs> ค่อยจะไปถือกระทุให้แม่ยายแล <laughs> ค่อยมาแถวโคกค่อยลงโคกไปเลย ปีนี้กบหลายบ่ โอ้เขาสิบ่ได้กินดอกข่อยก็แนมเบิ่งแล้ว กบค่อยต้องไปหาอยู่ตลาด <laughs>
โอ้ยแบบตีลังกาได้คือเก่าแล้วเนาะ
เออเห็ดไปเลย
อดีตนะฮะ
ค่อยขึ้นกับแม่ใหญ่แลเด้อ
เอากระตุกน้ำตั้งนะหันใส่กระตาโลกขึ้นแล้วลูก
ได้ยินบ่
นี่เนาะ
โอ้มักสังเนี่ยเหลืออยู่ต้นเดียวแล้ว
โคตรเด็ด
บ่แม่นบ่มีคู่แล้ว
คนก็
ขาดคู่แล้ว โอ้ เกือบตกหลุมคือบ่บอกว่ามีหลุม <laughs> หอมกลิ่น ต่อเฟืองเขา <sighs> บรรยากาศบ้านนา สดชื่นมาก เมื่อวานนี้ยังหอบเขาหนีฝนอยู่ มื้อนี้คือ ท้องฟ้าแบบนี้มื้อนี้
บายดี
บ่มีฝนมื้อนี้ข่อยมานาฝนบ่ตก
จะลงอันน่ะบ่ลงเกี่ยวกับรองเท้าบ่
บ่ สาวหลาลงสองมื้อแล้ว
ไม่มีใครเล่ากันเนาะ
ข่อยอยู่เฮือน นั่นไม่ใหญ่ <laughs> แล้วบอกไอ้ป้องไอ้ป้อง
<laughs>
เจ้าบ่อยากลงไปเกี่ยวข้าวบ่
รอ
เอามือแรกว่ากูสิลงแล้วมึงหักหาวมึงบ่ให้กูลง
เหมือนกูบอกหาย
ก็เลยบอกว่า เกี่ยวให้มันครบสามมื้อเด้อมันจังบ่เจ็บแอว <laughs> โอ้ยมีหมากอยู่บ่นะเอ้ย
คือบ่มีเด้
ปีนี้มะขามบ่มีหมากเลย โอ้มันคือเหียน
ไอ้ห่านมันมันนำของแล้ว
Oh my god.